สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมา เดินเที่ยวนะคะ เดินเที่ยวกับพี่หมานะคะ พี่หมาของคุณพี่เขยค่ะ ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าๆนะคะ เข้าหน้าร้อนแล้ว ก็ยังสว่างอยู่นะคะ
Jeremy?
โอเคเวียฮิน เชอรามิ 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 Nicht so schnell, nicht so schnell. Wo gehen wir hin? Wo gehen wir hin? พี่หมาชื่อเชอรามีนะคะ เป็นพี่หมาของคุณพี่เขยค่ะ วันนี้นะคะมานอนที่บ้านคุณพี่เขยนะคะ มาดูน้องหมาค่ะ ดูน้องหมานะคะ คุณพี่เขยไปเยอรมันค่ะ ไปประเทศเยอรมันไปหาลูกสาวนะคะ รอบๆเขาจะมีสนามเด็กเล่นนะคะ สำหรับเด็กน้อยๆนะคะ พระอาทิตย์ค่ะกำลังจะตกดินเนาะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งที่ปลูกข้าวโอ๊ตนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เขียวเขียวชอุ่มค่ะ เดินกับพี่ชารมีก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทั้งไปทั้งกลับนะคะ ไม่งั้นพี่เขาจะไม่สบายตัวค่ะ
Kauft der kackt neu aus. Ich hab kein Zeitung mehr.
<laughs> คุณสามีบอกว่า ถ้าเกิดว่าพี่ชารมีทำธุระอีกครั้งหนึ่ง ก็จะไม่มีถุงแล้วนะคะ
Hab ich dann nicht.
เชอรามิ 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 กุกู ครับสวัสดีครับ ผมชื่อเชอรามีครับผม เดินเดินแล้วก็เดินเดินนะคะ เดินไปแล้วก็หยุดนะคะ เดินเดินแล้วก็หยุดหยุดหยุดค่ะ เดินค่ะทุกคน เดินกันต่อเลยค่ะ มาเดินด้วยกันค่ะ พาพี่หมามาทำธุระค่ะ เชื่อไหม เดินครบแล้วนะคะทุกคนหนึ่งรอบหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดินกลับบ้านกันนะคะ คุณปี้เชอรมีทำธุระเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพ รักกันให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ